ว่าไฟเลี้ยงที่ เราปล่อยมาจากฝั่งนู้นนะครับ อาจจะมีปัญหาในเรื่องสายหลุดสายอะไรทุกอย่างนะครับ เราก็ไปเช็คที่สายนะครับ
ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าสัญญาณไฟมานะครับ ตัวกล้องก็จะส่งสัญญาณทันทีนะ นี่นะครับ นี่สายไฟมาแล้ว
รายการนี้เป็นรายการที่ให้ความรู้และเคล็ดลับต่างๆ ทั้งในเรื่องของ ไอ ซี ที และการใช้ชีวิตประจำวัน เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีทำเองได้โดยไม่ต้องง้อช่าง ถ้าท่านไหนได้ดูคลิปนี้แล้ว ถ้าถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับเพจกล้องวงจรปิดไร้สายราคาถูกนะครับ วันนี้นะครับออกมา ตรวจสอบนะครับให้กับลูกค้านะครับ เพราะว่าเห็นบอกว่าหลังจากฟ้าผ่านะครับ ใช้งานกล้องไม่ได้ นะครับ นั่นก็คือพ่อกับแม่ผมเองนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บ้านสวนนะครับ อยู่ที่บ้านสวนนะครับ อันนี้ก็ไม่เชิงว่าเป็นบ้านสวนหรอกอาจจะเป็น อะไรของแกก็ไม่รู้นะครับ แกมาสร้างไว้นะครับ หลังจากแกเกษียณนะครับ ก็จะมีบ่อปลา ตรงนี้นะครับ บ่อหนึ่งแล้วก็จะมีบ่อนู้นอีกบ่อหนึ่งนะครับ ซึ่ง แกก็ไม่มีเวลาได้ออกมาก็เลยต้องทำการติดกล้องไว้นะครับ กล้องผมก็อยู่นู่นนะครับ เห็นไหม สองตัวนะครับ อยู่ตรงนี้ตรงนี้นี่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 นะครับสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งก็หันมาฝั่งนี้ อีกตัวหนึ่งก็หันไปดูบ่อปลาฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับที่ผมบอกว่า เซตออนไลน์นะครับ สามารถที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของ สภาพพื้นที่ที่อินเทอร์เน็ตบ้านเข้าไปไม่ถึงนะครับ หรือว่าสายสัญญาณคู่สายสัญญาณของอินเทอร์เน็ตบ้านไปไม่ถึงนั่นเอง นะครับ ผมก็ได้เอาตัวนี้นะครับ มาแก้ไขปัญหาให้พ่อกับแม่นะครับ ก็คือเป็นเซตออนไลน์ นะครับ ตัวนี้จะมีกล้องอยู่สี่ตัวนะครับ ก็ตามจริงเซตออนไลน์ผมนะครับ จะอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีกล้องหนึ่งตัวแล้วก็เราเตอร์หนึ่งตัวนะครับ พร้อมกับระบบใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วนเพิ่มกล้องนะครับ อันนี้เป็นพ่อแม่ก็เพิ่มให้ฟรีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าจะเพิ่มกล้องนะครับ ผมก็คิดตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จากปกติราคา หนึ่งพัน เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ต่อหนึ่งตัวนะ โอเค เดี๋ยวเรามาแก้ไขปัญหาตัวนี้กันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เก็บเราเตอร์นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราเตอร์ผมย้ายไปนู่นละ ย้ายไปอยู่บ้านหลังนู้นนะครับ เพื่อจะเป็นการปล่อยเราเตอร์ สัญญาณ Wi-Fi นะครับ เพื่อจะปล่อยให้กับกล้องทั้งสี่ตัวนะครับ ก็จะมีอยู่นี่สอง อยู่ตรงนู้นสองเอ้ย อยู่ตรงนั้นหนึ่ง แล้วก็อยู่ตรงนู้นอีกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ
Let's go.
นี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมี case study นะครับมาบอกทุกท่านนะครับ หลาย ๆ ท่านก็อาจจะ งงนะครับว่าทำไมกล้องมันออฟไลน์หรือว่ากล้องใช้งานไม่ได้นะครับ บางทีให้ตรวจสอบที่สายไฟด้วยนะครับ เส้นนี้นะครับเป็นเส้นที่ผมเดินไปที่ปลายต้นไม้ต้นนู้นนะครับ ที่ผมปล่อยติดตั้งกล้องไว้อยู่ นะครับ แต่ทีนี้นะครับ พอเราไปเช็คนะครับ พอเราไปเช็คแล้วนะครับ ตัวกล้องนะครับ มันขึ้นออฟไลน์หรือว่าไฟไม่เข้า แต่ว่าไฟฟ้านะครับ เวลาเราเช็ค นะครับเดี๋ยวนะ นี่ครับ เวลาเราเช็คแบบนี้ ไฟมันมานะครับ แต่ตอนนี้ผมเอาสายผมเอาคัทเอาท์ลงนะครับ เพราะว่าเวลาเราต่อสายไฟเนี่ย ก็คือ เราต้องเอาคัทเอาท์ลงก่อนนะครับ ก่อนที่จะต่อสายไฟทุกครั้งนะครับ นี่ครับ เวลาเรามาแตะนี้ไฟมานะครับ แต่นะครับปัญหาของมันก็คือว่า ตัวสายถ้าสายตัวใดตัวหนึ่งหลุดนะครับ ไฟมันจะไปเส้นเดียว แต่ว่ามันจะไปออกที่หัวปลั๊ก เป็นสอง นะครับ อันนี้ก็ ให้เข้าใจในการหลักของการต่อก่อนนะครับ ก็คือเวลาเราจิ้มบวกลบไฟมาทั้งสองนะครับ เพราะว่าอะไรครับสายตัวนี้มันขาด นะครับ ผมก็เลยพอดี แก้ไขปัญหาได้นะครับ ก็เลยเอาความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากทุกท่านนะครับ เผื่อทุกท่านจะเป็นเหมือนกันนะครับ นี่ครับที่ผมบอกว่าสามารถติดตามท้องไร่ท้องนาได้นะครับ ก็ อย่างเงี้ยเลยนะครับ นี่ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนะครับ อันนี้ห่างจากหมู่บ้านประมาณห้ากิโลนะครับ อันนี้ก็เอามาปล่อยใน บ้านนะครับ บ้านสวนนะครับ หรือว่าท้องไร่ท้องนานะครับ เอาไว้ดู บรรยากาศนะครับ คนที่เข้ามาในท้องไร่ท้องนาเรานะครับ ทีนี้ปัญหาหลักนะครับ ก็คือให้เรามา เช็คดูว่าสายไฟตรงไหนขาดไหม หรือว่าตรงรอยต่อที่เราต่อมันมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่านะครับ ให้ไปเช็คดูก่อนนะครับ เพราะว่าเรา เช็คจากไขควงหรือว่าเครื่องวัดไฟเนี่ยนะครับ ไฟมันจะมาทั้งสองเส้นนะครับ แบบนี้ก็ไปอันนี้ก็ไป แต่ว่า สายอีกอาจจะมีสายใดสายหนึ่งหลุดนะครับ ให้เรามาเช็คนี้นี่ครับ ก็คือผมได้ทำเนินการ นี่เดี๋ยวนะ เอาให้ท่านผู้ชมดูแบบใกล้ๆนี่ครับ ก็คือ เมื่อมันมีปัญหานะครับ เราเช็คว่าตรงไหนที่มันมีปัญหา แล้วก็ตัดแล้วก็ต่อใหม่นะครับเดี๋ยวนี้นะครับว่ามันแก้ไขปัญหาได้หรือเปล่านะครับ นี่อันนี้ผมแก้ปัญหาได้แล้วนะครับ ผมก็เลยเอาเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากเผื่อทุกท่านเป็นเหมือนกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับ ถ้ามีปัญหาตรงนี้ก็ให้เช็คที่สายไฟนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านไหนที่ติดตั้งกับผมนะครับ ถ้าเกิดยังอยู่ในประกันหรือว่าอยู่ในความรับผิดชอบของผมอยู่นะครับ ก็ จะไปดูให้นะครับ แล้วก็อาจจะ มีค่าเดินทางเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็ โอเคนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้เราเปลือยไว้นะครับ ทีนี้เราก็มา พัน สายให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ อาจจะ ไม่เป็นมาตรฐานก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็อยู่ในท้องไร่ท้องนาเนาะ อันนี้เดี๋ยวเรามาเช็คดูว่าตอนนี้ นะครับ ตอนนี้ ไฟ นะครับ ฝั่งนี้ก็ยังไม่มา ฝั่งนี้ยังไม่มา เดี๋ยวไปเอาคัทเอาท์ขึ้นนะครับ ถ้าเอาคัทเอาท์ขึ้นนะครับถ้าเอา ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าสัญญาณไฟมานะครับตัวกล้องก็จะส่งสัญญาณทันที นี่นะครับ นี่สายไฟมาแล้ว อ่า นะครับมาดูว่ากล้องไฟไปไหม อ่าเรียบร้อยนะครับ อ่ากล้องก็ ส่งสัญญาณแล้วครับว่าเริ่มระบบนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ากล้องเป็นยังไงนะ โอเคนะครับอันนี้ เรามาเช็คสัญญาณนะครับว่า ไฟที่เราได้ทำการเชื่อมต่อเมื่อกี้เนี่ยนะครับได้ยังนะครับ อ่านี่ครับ อยู่นี่นะครับหลังจากที่เอาเราเตอร์ออกไปก็เหลือแค่ไฟนะครับ เดี๋ยวนะ ไขควงผมไปไหนล่ะ นี่นะครับก็จะมีประมาณนี้โอเคครับสำหรับวิธีการการแก้ไขปัญหานะครับหลังจากฟ้าผ่าหรือว่า อาจจะมีปัญหาในเรื่องของฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวกล้องเลยนะครับเพราะว่ากล้องเนี่ยมันไม่ได้กลัวฟ้ากลัวฝน นะครับแต่ว่ามันมีปัญหาในเรื่องของสายไฟขาดนะครับหรือว่าไฟเลี้ยงที่ เราปล่อยมาจากฝั่งนู้นนะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องสายหลุดสายอะไรทุกอย่างนะครับเราก็ไปเช็คที่สายนะครับ เพราะว่าปัญหาที่ผมเจอนะครับเพราะว่าผมเช็คมาไฟมาเรียบร้อยนะครับเข้าไปถูกปลั๊กเรียบร้อยแต่ว่าเอาไขควงไปจิ้มดูนะครับไฟมาทั้งบวกทั้งลบนะครับก็แปลว่าต้องมีสายตัวใดสายหนึ่งช็อตนะครับก็ไป เช็คที่สายนะครับพอเช็คที่สายแล้วเห็นว่าสายที่เราเคยต่อไว้นะครับมีไม้ไปค้ำแล้วก็ทำให้สายตรงข้างในมันหลุดนะครับก็ทำการ แก้ไขปัญหาเรียบร้อยนะครับก็มาเช็คกล้องเช็คกล้องกล้องใช้ ใช้ได้นะครับทีนี้เราก็ ไปทำการตั้งค่าอะไรทุกอย่างนะครับเหมือนปกตินะครับก็สามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจอยากได้กล้องวงจรปิดไร้สายราคาถูกนะครับที่สามารถติดตั้งในท้องไร่ท้องนาแบบนี้ได้นะครับก็สามารถ ทัก inbox เข้ามานะครับสามารถที่จะ มีสินค้าให้ท่านเลือกนะครับเยอะแยะมากมายแล้วก็อยากได้เซตออนไลน์ที่ผมทำจัดไว้ก็เริ่มต้นอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ครับโอเคครับสำหรับในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับเมื่อกี้เราก็พาทุกท่านไปดูแล้วนะครับแล้วก็ไปดูว่ากล้องมีกี่ตัวนะครับทีนี้ เมื่อเราทำการเชื่อมต่ออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะไปที่ทำการเช็คกล้องนะครับก็โดยไปที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่านะครับมันก็จะเห็นตัวกล้องนะครับที่เราได้ดำเนินการปล่อยไว้นะครับก็คือ ห้า สาม หก หนึ่ง สี่ สี่ สอง เจ็ด นะครับก็มาที่ตรงนี้ เชื่อมต่อ นะครับ
อ่าเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปที่แอปพลิเคชันนะครับ บี สามแปดศูนย์ Pro นะครับ แล้วก็มาทำการเชื่อมต่อนะครับ กับตัวกล้องที่เป็นรหัส ไอ ดี เดียวกันก็คือ ห้าสามหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่สี่สองเจ็ด นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมก็จะเห็นว่ากล้องสามารถทำงานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ ผมอยู่ห่างจากตัวกล้องนะครับ ประมาณเกือบ ห้าสิบถึงร้อยเมตรได้มั้งเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูเนาะ นี่นะครับ นี่นี่ ผมอยู่ห่างจากตัวกล้องนะครับ ระยะห่างน่าจะประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เมตรนะครับ ตรงนี้ อันนี้คือตัวกล้องที่ผมปล่อยนะครับ ทีนี้ตัว อ่าหนองปลานะครับ ตัวบ้านก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ที่เห็น แล้วก็มองปลาอีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวกล้องกัน ตอนนี้ฝนตกด้วย นี่ครับท่านผู้ชมจะเห็นว่า ผมยืนโบกมืออยู่ตรงนี้ข้างห้องน้ำนะครับ เพราะว่าผมมาเสียบปลั๊กไฟนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ทำการถ่ายทำไปแล้วแบตมันหมด ทีนี้เราก็จะเข้าไปที่ตรงนี้เราเห็นได้เลยว่าบรรยากาศตอนนี้ฝนตกนะครับ โอ้โห บรรยากาศดีมาก แล้วก็ฝนตกแรงมากนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปที่ ตั้งค่ากันนะครับ ตั้งค่า เปลี่ยนรหัสอุปกรณ์เป็น Wi-Fi นะครับ นี่ เสร็จแล้ว เออ รหัสผมเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับ อ่าโอเคบันทึกไป นะครับ ทีนี้เมื่อเราทำการกดบันทึกไปเรียบร้อยหรือว่า confirm เรียบร้อยนะครับ กล้องก็จะบอกว่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ แล้วก็จะรอจนกว่ากล้องจะบอกว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จสมบูรณ์นะครับ กล้องนะครับจะเปลี่ยนจากการแชร์ Wi-Fi ออกมานะครับ เป็น ให้เราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi บ้านแทนนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เนี่ยตอนนี้เราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi บ้านแทนแล้วนะครับ ทีนี้เราจะปิด Wi-Fi นะครับ เราจะทำการปิด Wi-Fi เดี๋ยวทำการเปิดไมค์ ปึ๊บ อ่าตัวนั้นเห็นไหมครับ เห็นแล้วว่า เอ็ม วี ตัวลงท้ายด้วย สองเจ็ดมันหายไปแล้ว เหลือแค่กล้องอีกตัวหนึ่งที่เรายังไม่ทำการเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวเราก็เข้าไปที่ปิด Wi-Fi แล้วไปที่ อ่าอินเทอร์เน็ตมือถือนะครับ โอ้ตอนนี้บรรยากาศฝนตกแล้วก็เสียงฝนนะครับ ก็ขออภัยนะครับ ก็ไปที่ เนี่ยท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะว่าผมเชื่อมต่อกับมือถือแล้วนะครับ ไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้ว ทีนี้เราจะไปดูที่ไหนก็ได้ทั่วโลกนะครับ อ่าเราดูปึ๊บ
อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้กล้องก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มา ทดสอบดูสัญญาณตัวกล้องนะครับว่า จะได้ไหม นี่นะครับ อาจจะรีเลย์หน่อยนิดนึงนะครับ เพราะว่าด้วยฝนตกแล้วก็สัญญาณอาจจะไม่ค่อยดี แต่ว่ากล้องก็ยังทำงานได้อยู่ นะครับ นี่นี่ นี่ผมก็อยู่ตรงนี้ นะครับ อยู่ข้างห้องน้ำที่เดิม อาจจะรีเลย์หน่อยนิดนึง ไม่เป็นไร อ่ะโอเคนะครับ ก็ถือว่าเราแก้ไขปัญหานะครับ ในส่วนที่บอกว่าฟ้าผ่าใช้งานไม่ได้นะครับ ก็จะได้แล้วนะใช้งานได้แล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเชื่อมต่อกล้องอีกตัวหนึ่งแล้วก็ จบนะครับ ก็ขอนำมาฝากทุกท่านไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากได้กล้องวงจรปิดเซตออนไลน์นะครับ หรือว่ากล้องวงจรปิดเอาไว้ดูแลรักษาบ้านสวน บ้านตัวเอง หรือว่า จุดที่เราต้องการอยากจะดูกล้องในเวลาที่เราไม่อยู่นะครับ อันนี้ก็ผมเอามาติดให้แม่นะครับ แล้วก็ ในช่วงที่ช่างเขาก่อสร้างอะไรทุกอย่างนะครับเขาเราก็จะเห็นหมด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะเห็นว่าใครเข้ามาในบ่อปลาเราบ้าง นะครับ แล้วก็บ่อปลาอีกฝั่งหนึ่งที่เราได้ทำการติดตั้งไว้นะครับ ดูบ่อปลาอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ
การนะครับ <laughs> คนขโมยปลานะครับ คนขโมยปลา
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากินทมจาก พี เค House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.